สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Isuzu D-Max ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัว ZP ตัวท็อปนะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นล้อลายเดียวกับตัวที่ว่าเป็นตัวล้อครับที่เป็นล้อสีเงิน นะครับตัวนี้จะเป็นโทนสีรมดำหน้าเงา นะครับเป็นล้อตัวใหม่แล้ว นะครับล้อตัวใหม่นะครับจะใส่ได้กับรถ Isuzu D-Max ตัวใหม่ได้แทบทุกคันนะครับถ้าใส่ย้อนกลับไปก็ใส่ได้ถึงประมาณปี 2014 นะครับโดยประมาณ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Isuzu อยู่นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 นะครับความกว้างอยู่ 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 33 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 33 นะครับล้อแท้เลย นะครับสวยงามชัดเจนนะครับตัวนี้ใส่รถ Isuzu ได้ทุกคันนะครับหลักๆก็จะ D-Max กับ X แหละนะครับส่วนใหญ่ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ